ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผม Axel Colony ครับ นี่วันนี้ก็อยู่กับผมกับเกม Spore ครับหรือที่คนเขารู้จักกันว่า เซลล์สร้างโลกนะครับก็ อย่างที่เห็นครับ เปลี่ยนชื่อครับเป็น Axel Colony ครับไม่ใช่ Axelon อย่างที่ใครเขาเรียกกันครับ ก็ขอให้เข้าใจครับเพราะว่า ถ้าใช้ชื่อ Axelon เนี่ยผมเกรงว่ามันจะไปทับกับ ไอ้ที่มันฉีดจักรแล้ เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะก็เลย เปลี่ยนครับแต่ว่ายังใช้ ตัว โลโก้เดิมเนี่ยครับก็เขียนเหมือนเดิมครับแค่เปลี่ยนวิธีอ่าน ก็ จะมาเริ่มเล่นกันใหม่เลยนะครับ เพราะอันนี้ผมเบื่อแล้ว แต่ยังไม่อยากลบเก็บไว้ก่อน ได้ไปเยอะละถึง Space Stage ละ ก็จะมาเริ่มใหม่กันเลย นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ Cell Stage นะครับ เกมนี้นะครับมันคล้ายๆ The Sims นะครับแต่ว่า เราสามารถที่จะสร้างได้ทุกอย่างครับ สร้างแม้กระทั่งไอตัวที่เราเล่นนะครับสร้างเนี่ยชุดพวกนี้ครับไม่ก็เนี่ย พวกเครื่องจักรอะไรเงี้ยสร้างเองหมดเลยครับเป็นเกมที่ สำหรับพวกที่มีความคิดครีเอทีฟนะครับ ใครที่ไม่มีสมองด้านนี้ก็อย่ามาเล่นนะครับเพราะมันจะน่าเบื่อ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะมีหรอก แต่ผมก็ไม่มีอะไรอัดก็เลยมาอัดในเนี้ย ไม่มีอะไรอัดจริงๆ14คลิปเลย อย่าให้มัน15คลิปได้ลงเกินอันนี้ได้15นาทีได้โอเคนะครับ ก็ อาจจะนานตรงสร้างตัวพวกนี้หน่อย ก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคเริ่มมาเลย ผมจะเล่นเป็น herbivore กินพืช เอา normal ไปAxel Colony ครับย้ำครับ Axel Colony ฮะ Axel Colony นะครับผม เอากลับไป โอเค เป็นที่เข้าใจกันนะครับ Axel Colony นะครับไม่ใช่ Axelon นะครับ เนื้อเรื่องก็อย่างนี้ครับแบบ โลกยังเพิ่งเกิดนะครับช่วงสมัยแรกๆครับยังเป็น เนี่ยยังเป็นกลุ่มอะไรเล็กๆกลุ่มหินเรียงกันอยู่ ทำไมมันเป็นหอยวะเนี่ย แสดงว่าอุกกาบาตตกบ่อย ของจริงแม่งบึ้มแล้วเนี่ยดาวเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าแม่งตกมาแรงขนาดนี้ ดาวก็เล็กอุกกาบาตก็ใหญ่ เราโผล่จากหินนะครับ ใช้ WSAD ในการเคลื่อนไหวนะครับไม่ก็ใช้คลิกซ้ายคลิกขวาเอา นะคลิกซ้ายคลิกซ้ายอย่างเดียวนี่ก็จะเป็น เอาชีวิตรอดนะครับจากสัตว์ตัวอื่นนะที่จะมาคอยเป็นพวก carnivore ครับมากินเรา ก็ต้องเอาตัวรอดไป มันมี3สายนะครับ carnivore herbivore แล้วก็ omnivore ถ้าเราจะเล่น omnivore เราต้องสมมุติว่าเราเล่น herbivore ใช่ป่ะแล้วเราอยากเล่นเป็น omnivore เราต้องใส่ปากเนี่ยแต่ ต้องไปใส่ปากของไอ้พวกกินเนื้อแล้วก็กินเนื้อกับกิน พืชให้มันเท่ากันอ่ะมันจะกลายเป็น omnivore เนี่ย พอฆ่าพวกนี้ปุ๊บมันจะได้ของเนี่ยแล้วแต่ตัวไหนจะ drop หรือ drop อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปเก็บ มันก็จะเป็นส่วนประกอบของเรา แล้วพอเดี๋ยวเรามีตังค์ ก็ได้จากการกินพวกนี้แหละพอมีตังค์พอปุ๊บเนี่ยเราก็กดตรงนี้เรียก ตอนนี้ก็ยังก่อนแล้วกันนะ หรือจะเอาอะไรดีวะ ยังก่อนแล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้ ไม่ได้เอาเลยดีกว่า เนี่ยมันก็จะส่งเรียกคู่นะฮะ ย้ำนะครับที่เราเล่นนี้เป็นตัวเมียนะครับเล่นยังไงเป็นตัวเมียครับเพราะเราต้องเป็นตัวออกไข่ตลอด เนี่ยฮะ เนี่ยเราก็จะออกไข่ตลอดนะฮะเราเป็นตัวเมียนะฮะบอกไว้ก่อน ไม่ต้องทาสีใหม่เอานี่แหละ เนี่ยเราสามารถจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราต้องการเลยฮะถนัดยังไงก็อย่างนั้นเลยครับ ตูดแล้วกันนะฮะ ตาออก เอานี่ดีกว่า อยากได้แบบเนี้ยอยากได้แบบเนี้ยโอ้ย นั่งไม่ได้เหรอ เอ๊ะได้แล้วโอ้โหเจ๋ง เจ๋งสัส เย็ด ย้าย เอาสัก ตรงนี้แล้วกัน เอ๊ะมันย้าย น้ำข้างหลังไม่ได้เหรอช่างแม่ง นะมันจะนานอย่างนี้หน่อยครับของอย่างนี้มันต้อง เป็นความสุขส่วนตัวนะฮะโอ้ได้เลยเว้ย ใช้ได้โอเค ง่ายๆครับชื่อ อะไรดีวะ มาบีลอน ตั้งมันมั่วๆก่อน คราวนี้เราก็จะมีหนามป้องกันตัวนะครับ โอ้เท่เลยเว้ย นะเราสามารถไปฆ่าตัวอื่นได้นะครับโดยที่ ไม่ต้องใช้ปากกินครับแต่มัน ก็จะไม่กินเนื้อครับแต่ฆ่าได้ฮะเอาของครับ เนี่ยแทงแม่งเลยครับแทงตูดนะ โอ้ชิบหายสัตว์ เอาเหรอ เอาเหรอสัตว์ มึงตัว กินเชี่ยอะไร คน แม่งไม่ดรอปเลยวะ ยิ่งตัวโตครับมันจะยิ่งเจอตัวแปลกเยอะนะครับ แล้วก็ฆ่าแม่งเดียว ตัวนี้ โอ้ข้างหลังโอ้ข้างหลังโอ้ เอามึงเอากูเหรอมึงจะไฟกับกูเหรอฮะ มา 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 มึงมา เอ้ย มึงจะอยู่อย่างนี้อีกนานป่ะ เชี่ยข้างหลังมึงอะไปแล้วสาดเรียบร้อยอะสวัสดีเพื่อน นี่ลูกพี่กูเว้ยเมื่อกี้ เจ๋งปะเลย ช่างแม่ง แดกต่อ แข็ง อาวุธ นิดเดียว อันนี้ผมใช้เมาส์เล่นนะ มันน่าจะง่ายกว่าใช้ไอ้ cursor ธรรมดาเนี่ยอย่ามาแย่งของกู คือเนี่ยผมมีบทเรียนนะถ้าเกิดเราไม่ฆ่าตัวอะไรเลยครับอุปกรณ์ที่เราจะได้มามันจะน้อยกว่าคนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นในแต่ละขั้นเนี่ยในไอ้ข้างล่างเขียวๆอ่ะแถบเขียวๆอ่ะ ผมต้องหาของให้ครบก่อนนะครับผมค่อยกินต่อนะฮะ ของที่มีเยอะๆนะครับไว้ ทำของสู้คนอื่นไว้ อ้าวเชี่ยทำไมวะ คือเรามีหางเดียวเราเลยว่ายน้ำช้า อยากได้เจ็ตตอนเนี้ย พอว่างก็กิน เนี่ยตัวใหญ่ๆข้างล่างเนี่ย ส้มๆเนี่ย เดี๋ยวพอเราตัวโตๆปุ๊บมันจะ เราจะเจอกับมันนะฮะ โอ้ยเชี่ยไม่ทัน มึงจะเอาเหรอ มันว่ายเร็ว แต่ก็เร็วไม่ทันเราหรอกครับเรียบร้อย คือเกมนี้อาจจะมี part เดียวนะครับเพราะผมเล่นจนเบื่อแล้ว เอามาแค่ทำให้คลิปอื่นมันลงได้เกิน15 นาทีเฉย ความจริงอยากเล่นทอนเนี่ยตอนเนี้ย แต่ช่วงนี้มันใกล้สอบอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปสอบแล้วเนี่ย เสียงมานั่งเล่นเกม อ้าวเฮ้ยโตแล้วเหรออ๋อยัง เนี่ยอยากได้เจ็ตที่อยู่ข้างหลังตอนเนี้ย เนี่ย เจ็ต ได้แล้วได้แล้วโอ้โหโคตรง่าย เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่ตังค์ยังไม่พอ โอ้ว่ายน้ำเร็วชิบหายเลย อ้าวเฮ้ยตายได้ไงวะ อ้าวเฉยเลยไม่ได้สังเกตเลย อยากได้ปากให้มันกินสัตว์ได้ด้วย ต้องหาตัวที่มันมีปากที่ เป็นปากของโอ้ ลามันเสิร์ต อย่ายุ่งอย่าแย่งกู ของกูหมดเอ้ย ไปมาละโอเค แม่งแย่งกูกินใหญ่เลยโอ้โหอร่อยวะ หมดเกลี้ยงโอ้โหหมดเลย แทงแม่งแทงแม่ง แทงแม่ง โอ้ ทำตัวเป็นอันธพาลครับตอนนี้ แทงแม่งอย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้ว่ายน้ำอืด เรียกเลย เอ้ยยัง ไม่ได้ของนี้พลาดไม่ได้อะพลาดไม่ได้จริง อย่ามาโยง เอาเชี่ย เอ้ากูกำลังกินอยู่ไอ้สัส โอ้ช่างแม่ง ช่างแม่งอย่างตอนนี้ ไม่แคร์ครับไม่แคร์ อยากได้ปากเนี้ย ขาด3ว่ะ ถอยสัก3แล้วมันจะไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่ยังดีวะไม่ยังเจอนี่อยู่ เอาเสียค้างกระตุกกระตุก โอ้โห โอ้ไม่มีใครแย่งด้วยสบายแล้ว โอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่แล้วกินหมดอย่างนี้เลย ตัวใหญ่กินแม่งทั้งอันเลย นี่ครับตัวส้มที่ผมพูดถึงตอนแรกนะครับ เฮ้ยนี่มันดอกพิษนี่หว่าตูดมันอ่ะอย่าวิ่งตามตูดมันนะ โอ้โห เนี่ยวิ่งตามตูดมันโดนเนี่ยครับเนี่ย ไม่ ตาย กูยังไม่เก็บพิษเลยไอ้สัส อะไรดอก อะไรดอก โอ้ตีนกบตีนกบ โอ้ยพิษนี่มันน่าเบื่อจริงเลย ขออภัยครับเป็นหวัดครับภูมิแพ้ออกครับไม่รู้เป็นไรฮะ อยู่ดีภูมิแพ้มันจะออกก็ออกของมันเลย ได้สอบแล้วด้วย โอ้เชี่ยโอ้ ย เกือบว่านี่พวกเรานี่หว่าตัวใหญ่กว่าเราอีก โอ้ทำไมมันเริ่มแหลกๆแล้ววะ มาสู้กันมาสู้กัน ไอ้กากมาสู้กันมาสู้กัน มา อู้ตาย กาก กากตื่น โอ้กากว่ะ โอ้ยแมงวายเร็วเว้ย เชี่ย โอ้เลย เนี่ยอยากได้ปากดูดอะ มันดูดทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้ทำไมกินตัวนี้ไม่ได้วะ อยากได้ปากดูด โอ้โหแย่งกูกินหมดแย่งโอ้ยชิบหายมาเจอกัน มาเจอกัน มาเจอกัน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  เอายังไง เก่งนะเหรอ จอก